Red Hulk ever so that I get bigger. Oh my gosh, She-Hulk, can I please date you?
Let's see how heavy you are. Get on the scale.
Alright, I'm gonna get on there right now, and I only weigh 1 pound. What the heck?
Hulk already weighs 50 pounds. If you don't get fatter soon, I'm gonna date him instead.
Oh no, Hulk wants to date you too. Yeah, I do. And look at my belly, bro. <laughs> Oh guys, I've got to get fatter. Wait, what is this? Oh no, Hulk wants to date you too. Yeah, I do. Look at my belly, bro. <laughs>
ป๊าป๊า ป๊าป๊าเป็นพุงอย่างนี้ได้ไหม พุงใหญ่
สิ่งใดก็ตามที่เหล่าภาคมืดภาคมารพญามารพญามารต่างดาวต่างดาวฝ่ายมืดเหล่าซาตานทั้งหลายเหล่า ยักษ์เหล่าอสูรเหล่าปีศาจนาคาสายดำพญานาคสายดำใดๆก็ตามนะเหล่าหมอผีร่างทรงเหล่าจอมขมังเวทนะเหล่าพระสงฆ์แม่ชีใดๆก็ตามสิ่งใดก็ตามที่เคยใช้ทิฏฐิเดชอภิญญาตบะฌานญาณคุณไสยมนต์ดำ คาถาคมเวทมนต์ทั้งหลายพลังอภิญญาตบะฌานญาณใดๆก็ตาม นะศาสตร์มืดศาสตร์อาถรรพ์ทั้งหลายเดรัจฉานวิชาทั้งหลายอวิชชาทั้งหลาย นะในการสะกด จิต สะกดกดข่มดวงจิตทั้งหลายนะในการปิดกั้นจิตในการควบคุมจิตทั้งหลายในการชักจูงจิต นะในการกักขังหน่วงเหนี่ยวดวงจิตดวงวิญญาณของผู้โปรดสัตว์เอาไว้นะเพื่อผลอย่างใดอย่างหนึ่งนะในการควบคุมบงการทั้งหลายในการทำร้ายทำลาย ทีมโปรดสัตว์ทั้งหลายในการทำลายการโปรดสัตว์ขององค์มหาบารมีทั้งหมดทั้งสิ้น หรือสิ่งใดก็ตามที่ใช้ทิฏฐิเดชปัญญาตบะฌานญาณคุณไสยมนต์ดำคาถาคมเวทมนต์ทั้งหลาย นะในการบันจิตบันใจใช้เงื่อนไขในจิตในใจในการเป็นยันอยู่การใช้ชีวิตของเราผู้โปรดสัตว์ทั้งหลายของผู้คนทั้งหลายนะใช้คำโกหกหลอกลวงของตนเองใช้การปิดกั้นปิดบังความเป็นจริงเพียงครึ่งเดียวนะใช้ทิฏฐิความลำเอียงของตนยุแย่ยุยงตะแคงรั่วนะใช้ความน้อยอกน้อยใจใช้ความขัดเคืองใจใช้ความไม่พอใจนะใช้ความปฏิเสธปฏิฆะของผู้โปรดเองก็ตามของผู้คนทั้งหลายก็ตามก่อให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งการคัดง้างกันนะการ เอาชนะค้าคานกันด้วยทิฏฐิด้วยทัศนะทั้งหลายด้วยวาจาใดๆก็ตามทั้งหมดทั้งสิ้นจนกลายเป็นความแตกแยกแตกสามัคคีการทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งกลายเป็นการแตกแยกในครอบครัวกลายเป็นการหย่าร้างแยกทางกันนะกลายเป็นการแตกแยกแตกสามัคคีในทีมโปรดสัตว์ทั้งหลายก็ตามสิ่งใดก็ตามที่ดูดพลังชีวิตดูดพลังบารมีที่วาสนาบารมีจากภาคส่วนต่างๆไปใช้ในทางที่ผิด นะด้วยวิธีการต่างๆไม่ว่าจะเป็นไสยกามก็ตามทียานกรรมลมทั้งหลายนะการดูดพลังชีวิตโดยใช้วัตถุ สิ่งของทั้งหลายก็ตามนะเป็นสื่อในการดูดพลังชีวิตหรือถ่ายเทวิบาก ไปให้ผู้คนผู้อื่นทั้งหลายก็ตามทีทั้งหมดทั้งสิ้น นะการใช้อิทธิฤทธิเดชปัญญาตบะฌานญาณใดๆก็ตาม นะในการกลั่นแกล้งรังแกก่อให้เกิดความเจ็บไข้ได้ป่วยนะส่งพลังงานมืด นะใส่ร่างผู้ป่วยใส่ร่างผู้โปรดสัตว์ทั้งหลายนะก่อให้เกิดความเจ็บไข้ได้ป่วย นะก่อให้เกิดความทุกข์ทรมานใดๆก็ตามทั้งหมดทั้งสิ้นนะการใช้อิทธิฤทธิเดชในการจู่โจมการโจมตีจะก่อให้เกิดอุบัติเหตุ นะก่อให้เกิดการบาดเจ็บการสูญเสียใดๆก็ตามนะต่อเหล่าผู้โปรดสัตว์ทั้งหลายต่อองค์มหาบารมีทั้งหลายก็ตาม นะหรือการใช้ อิทธิฤทธิเดชนะในการ ก่อให้เกิดความติดขัดข้องคา นะใน กิจการโปรดสัตว์ทั้งหลายในหน้าที่การงานการเป็นการอยู่การใช้ชีวิตในธุรกิจการงานในการหาอยู่หากินในการหารายได้ทั้งหลายปิดกั้นปิดบังรายรับรายได้ปิดกั้นปิดบังหน้าร้านก็ตามปิดกั้นปิดบังเพจในโซเชียลทั้งหลายก็ตามทั้งหมดสิ้น นะไม่ให้ผู้คนทั้งหลายต้องเข้ามา ทำมาค้าขายกันก็ตามนะหรือว่าการปิดกั้นปิดบังนะต่อลูกค้าทั้งหลายก่อให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งเข้าใจผิดซึ่งกันและกันก็ตามที นะหรือว่าก่อให้เกิดความทะเลาะเบาะแว้งในครอบครัวของเราผู้โปรดสัตว์ทั้งหลายก็ตามนะการแทรกซ้อนแทรกแซง นะเหล่าผู้คนทั้งหลายให้ต้องมา ก่อความเดือดร้อนรำคาญนะ ในการก่อให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งใดๆก็ตามทั้งหมดทั้งสิ้น แล้วก็สิ่งใดก็ตามที่ได้เคย แทรกซ้อนแทรกแซงผู้คนทั้งหลายนะทำตัวเป็นพรายกระซิบนะยุแยงตะแคงรั่ว นะก่อให้เกิดแง่มุมก่อให้เกิดทิฏฐิทัศนะอย่างผิดๆก่อให้เกิดความคัดง้างกันก่อให้เกิด การก้าวร้าวใส่กันและกันก่อให้เกิดการ ทำร้ายกันในทุกรูปแบบนะด้วยวาจกายวาจาใจก็ตามที นะการก่อให้เกิด ความ ติดขัดข้องคานะในกิจการงานนะในการโปรดสัตว์ทั้งหลายนะ ก่อให้เกิดความ เข้าใจผิดนะการยุยงตะแคงรั่วใส่ร้ายป้ายสีเหล่าองค์มหาบารมีผู้โปรดสัตว์ครูบาอาจารย์ นะแล้วก็ก่อให้เกิด ความเข้าใจผิดจนออกห่างจากวัฒนธรรมในที่สุดเนี่ยที่ทำต่อเหล่าผู้โปรดก็ตามต่อผู้คนทั้งหลายก็ตาม ทั้งหมดทั้งสิ้นนะทุกกรณีการเพื่อกรรมลักษณะกรรมนะที่เคยใช้คุณไสยมนต์ดำลงไปในยาในอาหารในวัตถุธาตุทั้งหลาย นะก่อให้เกิดความปั่นป่วนในโลกธาตุในสังวัฏก็ตามที นะส่งผ่านสื่อโซเชียลทั้งหลายก็ตามทีทั้งหมดทั้งสิ้น นะให้วิบากกรรมทั้งหมดทั้งมวลเหล่านั้นได้ย้อนกลับตีกลับสะท้อนกลับสะกดกลับกักขังตัวมันเองกันความเจ็บปวดทุกข์ทรมานกันความบีบคั้นกดดัน กันความทนได้ยากกันความวิปริตวิปลาสคลุ้มคลั่งฟั่นเฟือนในจิตในใจ ต่อทุกๆภาคส่วนที่เกี่ยวข้องนะไม่ว่าจะเป็นภาคทิพย์ภาคหยาบทั้งหลายก็ตามทีนะให้ถูกไฟประลัยกัลป์แผดเผานะอย่างเจ็บปวดแสนสาหัสชั่วกัปชั่วกัลป์ไปตลอดกาลนะแล้วก็ ไม่ว่าจะผู้กระทำก็ตามไม่ว่าผู้สั่งการให้กระทำก็ตามส่งจิตมากระทำจากระยะไกลหรือส่งพลังงานร่วมมาในการกระทำก็ตามที หรือมีส่วนในการหัวเราะเยาะเย้ยสะใจ นะในชะตากรรมของเราผู้โปรดสัตว์ทั้งหลายต่อผู้คนทั้งหลายก็ตามทีให้มีส่วนในการถูกสะกดถูกจองจำนี้โดยทั่วกันไปตลอดกาลเทอญ โส โสโส ส่วนภาคมืดภาคมารภาคหยาบทั้งหลายหรือภาคหยาบทั้งหลายนะที่เป็นบริวารภาคมืดภาคมารหรือให้ความร่วมมือกับภาคมืดภาคมาร นะก็ให้วิบากกรรมทั้งหมดทั้งมวลเหล่านั้นได้ย้อนกลับตีกลับสะท้อนกลับสะกดกลับ กักขังตัวมันเองกลายเป็นความชะงักงันนะในการเป็นการอยู่การใช้ชีวิต การทำมาหาอยู่หากินทั้งหลายนะก่อให้เกิดการปิดกั้นปิดบังรายได้นะก่อให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้งซึ่งกันและกันเองก่อให้เกิดการทำร้ายทำลายเข็นฆ่าประหัตประหารซึ่งกันและกันเองเกิดความวิปริตวิปลาสคุ้มข้างฟั่นเฟือนในจิตในใจนะต่อทุกๆภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง นะจน ไม่สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้เป็นปกติสุขนะนับตั้งแต่การบัดนี้เป็นต้นไปตลอดกาลเทอญ โส โสโส และสิ่งใดก็ตามที่ดูดพลังชีวิตดูดพลังบารมีที่วาสนาบารมีจากภาคส่วนต่างๆไปใช้ในทางที่ผิด นะไม่ว่าจะดูดจาก คนที่ได้วัตถุธาตุทั้งหลายก็ตามหรือคนที่ดื่มกินอาหารที่ตนเองใส่ของลงไปก็ตามทีนะหรือว่าส่งจิตมากระทำจากระยะไกลก็ตามที ให้สิ่งต่างๆเหล่านั้นได้สูญสลายกลับคืนสู่สุญญตาทั้งหมดสิ้นเพื่อไม่ให้เป็นเวรเป็นกรรมอีกต่อไป นะทุกกรณีกรรมทุกเพศกรรมลักษณะกรรมของเหล่าภาคมืดภาคมารพญามารพญามารต่างดาวต่างดาวฝ่ายมืดทั้งหลาย นะเหล่า ยักษ์เหล่าอสูรเหล่าปีศาจนะนาคาสายดำพญานาคสายดำ นะเหล่าหมอผีร่างทรงเหล่าพระสงฆ์แม่ชีจอมขมังเวททั้งหลายทั้งหมดทั้งสิ้นนะ ที่เคยเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับคุณไสยมนต์ดำคาถาคมเวทมนต์ตบะชันญาณอภิญญาทั้งหลายก็ตามในการทำไม่ดีไม่ร้ายต่อผู้โปรดสัตว์ต่อพระศาสนาต่อสรรพสัตว์ทั้งหลายก็ตามที นะน้อมองค์มหาบารมีทุกพระองค์ทรงเป็นประธานขอให้กรรมทั้งหมดทั้งมวลของทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิพึงเป็นอโหสิกรรมนับแต่การบัดนี้เป็นต้นไป ทุกอย่างอโหสิ
อโหสิ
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 โส โสโสโอเคเอามา ทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิพึงมีส่วนทั่วกันไปตลอดกาลเถิด